ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ทนายห้วยราชครับมารายงานตัว ติดตามครับผม ทางช่อง YouTube ถ่ายตะลอนตะลอนครับ ทางเพจ ตะนายผ้าตะลอนครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาตะลอนอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับหจก.โรงสี ไทย เพิ่มพูนครับผมพี่น้องก็เว่าผิดเว่าตีเว่าไทยบ่อยเป็น <laughs> ลีมันแข็งครับ คนละ 4,000 ครับผมพี่น้อง พี่น้องคนละ 4,000 มื้อนี้20จักคน20คนนี่25เซียนครับผมคนละ 4,000 พี่น้องติดตามครับว่าผลงานที่เป็นออกมารูปแบบใดจะมีช็อตจะมีความมั่นซำใดครับ บ่ต้องรีรอครับผมเขาเจ้าเรียบร้อยกันแล้วติดตามครับผม พี่น้องครับผม เริ่มแล้วครับ เริ่มจั่วแล้วครับผมมือนี้ ทีมงาน ว่านแบบสบายสบายครับผมไม่มีไผแย่งครับผมพี่น้องไม่มีไผแย่ง บอกเลยว่าว่านแหมือนี้ไม่มีผู้ใดแย่งครับผม นี่ครับเบิ่งเอาครับผม จักตัวครับผม เอาทั้งบุญกับว่าทั้งบุญเอาเส้นกึมครับผมพี่น้องอุ้ยทั้งเฮากับว่าทั้งเฮาเอา ดึงขึ้น ดึงขึ้นครับผมดึงขึ้นมา เบิดบ่เบิดดึงขึ้นมาครับผมพี่น้องดึงขึ้นข้างล่างมีอีกบ่ มีอีกบ่ <laughs> โอ้ย สาบ่ได้ครับผมสาบ่ได้มา แหสองครับผม ถึงไม่แล้ว แหสองแหสองเสี้ยนลิดครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นจังใดครับ ขึ้นมาละ1 แต้ม2 แต้ม2 แต้มครับผม บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวครับ ติดตามครับผมทั้งในห้องทั้งในห้อง ครับผมพี่น้อง เพิ่งปลดแรกไอ้แหแรกแล้วครับผม ต่อมาเขาก็จะนำแหสองครับบานนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแหสองจะเป็นจังใด มา งามๆจวดจวด จวดบลึมบึมบั่มครับผมต้องการ ติดตามครับ ใช่ล่ะ ห่วย ยา มิดอยู่ครับผม บ่ตึกเลยบ่ โอ้ยผมมันกระโดดอยู่หม่องคนบ่อยู่พุ่นเดี๋ยวอยู่พาไปทิศเดี๋ยวจัดมันครับผมพี่น้องเอาไว้ที่หลัง บ่ป่านใดโอ้ยบางนั้นคือเต้นยั่วแท้ ครับผมพี่น้อง แหสามครับผม นี่ครับ นี่เพิ่นดึงบ่อยากให้มันถือกหลายเด้ครับนี่ดึงแนวดึงบ่ให้ถือกหลายครับผม บ่ดึงให้ถือกหลายครับดึงต้องดึงให้มันถือกหน่อยๆยังสิปลดง่ายครับผม <laughs> มีบ่ครับเคยมีบ่ ย่านถือกหลายครับผมดึงให้มันถือกหน่อยๆเพราะได้ปลดเร็วๆครับผม แต่ว่าแต่มันสิยาก มันสินานได้วานแหสามแหสี่ครับผมพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า เพิ่น สิมีจักตู่ครับผม บ่ให้ถือกหลายครับปลดยาก <laughs> มีบ่เคยมีบ่ครับผม บ่ให้ถือกหลายครับผมสามตัวครับผมห้ามถือกหลายปลดยาก เดี๋ยวสิได้วานซ่าครับผม เบิ่งเอาครับได้สามหางครับผมพี่น้อง มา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  ผู้ใดกำลังสิเอาอีกมามา ครับผมพี่น้องทั้งนี้บ้างครับผมเสียแดงๆมันผู้ใดบุ รู้จักซื้อเพิ่น วางหันยึงยางยึงยางอยู่ครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง ดึงขึ้นมา รอส้มอยู่ครับ หมุนแล้ว เอ้าคือวางสั้น เพื่อนว่าคือบอกเบิ่งครับผมวางหันโดดยึงยางยางเลยครับผม เลยได้หันกล้องมาหานั่นเด้ เหลืออยู่ครับผมพี่น้อง แต่ว่าเหลือบ่หลายครับ จักขาดจักหยังเด้อเมื่อกี้นี่น่าจะมีการขาดเกิดขึ้นครับผมพี่น้อง โอ้ยบ้านเบิ่งเส้นกึมยากขนาดครับตอนนี้พี่น้อง เป็นไดเป็นได อายาครับผมเสี้ยนกึม <laughs> นี่เพิ่นว่าเพิ่นได้มองเหมาะขนาดครับได้มองเก้าปีที่แล้วว่าซั่น ได้มองเก้างวดที่แล้วเมื่อปีที่แล้วครับ2 ปีที่แล้วครับผม200 โลมองนี่ เพิ่นเลยจับได้มองเก้าอีกครับเอ้ามันครับให้ได้ซ้ำเก้าเด้อปีนี้ก็ได้ อย่าต่ำกว่าเก่าครับผม ว้าวหลายกว่าเก่าหลายกว่าเก่า <laughs> เมื่อกี้มีการตูนน้ำไปแล้วครับผม ว่าบ่หนาวครับว่าฮ้อนครับลงน้ำไปแล้วนี่ ปลาดึงลงน้ำครับเดี๋ยวไปเบิ้งว่าปลายังดึงเพิ่นครับผม ดึงขึ้นมาหนึ่ง สองตัวครับสองตัวก็ดึงคนลงน้ำได้พี่น้อง <laughs> ว่ามันฮ้อนครับผมเพิ่นบอกว่ามันฮ้อนครับ เพิ่นก็เลยลงครับผม ต่อครับต่อนี่กำลังสาวกำลังหมุนครับผม ต่อครับดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาบ่มีอยู่ครับผม หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับผม มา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  เอาเส้นกึมครับผม เส้นกึมบอกว่ามีปลาบึกตัวบักใหญ่เลยครับ
บ่ได้ขาดคนผู้เดียวเด้อ โอ้ตายกูตาย ปวดแม่งเอ้ย
ไม่หยังได้ป่าขึ้นดา
ตัวน้อยดอกป๋า
เสียดกึมครับผม จัดไป อย่าบอกว่าถึกหลายเด้อ งานเขาเลยครับ นี่ เดี๋ยวรอรุ่นครับ
30 โลแล้วบาทนี่
30 โลเลยนะ โอ้ เอา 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 เอาเซียนกึมครับผมเซียนกึมเจอดีแล้วครับ เจอดีแล้วครับเซียนกึมเจอดีครับผมพี่น้องเอาเอาเอา บัดนี้ละ บัดนี้ละ อีกโดนครับผมอีกโดน เนี่ยไม่อยากพ่อที่ได้พ่อครับผม จัดไป เซียนกึม ย่างสีสุราษฎร์ กระโดดยิงย่างย่างครับผม สองคนนี่แหละครับกระโดดยิงย่างย่างครับผมเดี๋ยวเบิ้งพร้อมกันเลย เอา เอาไผจีดึงขึ้นก้อนครับเอา เมื่อกี้นี่เด่นได้กระโดดเลยครับผมเอาขึ้นไปแล้วครับเจ้าบุญ นี่ครับขึ้นมาก้อนแล้วครับนี่ แต่ว่าอีกคนหนึ่งกำลังจะดึงมา แต่ละนี่ดึงขึ้นด้วยกันโอ้ยเต้นยิงยางยางพร้อมกันบ่บันไดครับผม ทั้งบุญได้ครับ ทางนี้บ่บันไดครับผม เสียนฤทธิ์ครับผม เสียนฤทธิ์ ถือกบึกดูขนาดได้ครับนี่ เดี๋ยวถือกครับผม บึกเข้ามือนี่ก็ตัวประมาณนี่แหละ3 โล 4 โลครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ขอเลยครับผมพี่น้อง <laughs> เสียฤทธิ์ครับผมนี่ได้อยู่เรื่อยครับบึก ได้อยู่เรื่อยได้อยู่เรื่อยครับ มันมันครับมันมัน เอาอีกแล้วบ่เสียนกึม เสียนกึมเจียวอีกแล้วบ่ เอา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 อีกมึงดู <laughs> เอาปนง่ายๆปนเร็วๆคือหมูกระจอกเทียนะ พี่น้องครับ มีบาทถึงหลายบาทถึงหน่อยครับผมพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้กับเสี้ยนฤทธิ์เพิ่งกระดึงขึ้นอยู่บึกครับผม มาพี่น้องเสี้ยนฤทธิ์สิดึงอีกสิมีหยังขึ้นโซ่อีกบ่ครับผม โอ้ปลานิ่นครับผมปลานิ่น บ่แม่นปลาบึกบ่แม่นปลาสวายครับบ่แม่นปลาจีนครับผม รอบนี้เป็นปลานิ่นครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับผมผมล่อช็อต เขาฟังครับผมพี่น้อง ล่อฝักล่อช็อตเขามุมครับปลาจีนนี่จังทะเบิงเอาเลยครับเต้นลงเรียงลงเรียงแน่ครับผม พี่น้อง วานเสียดเข่าเสียดเข่าครับผมเสียดตัว นี่แหละอยู่นี่แหละป่าแต่ว่าวานเสียดเสียดเอาครับผมจะเพราะนี่ฟ้าวคุ้มครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะมีหยังโด่งเด้งบ่ครับผม นั่น ได้เรื่องอีหลีครับได้ลงไปปลดครับผม ไม่ยังล่ะ <laughs> มีแต่ใหม่ว่าสั่นพี่น้อง เมื่อกี้เห็นไปแต่ละเต้นโด่งเด้งโด่งเด้งอยู่ครับอยู่แถวนี้
ไม่
มันว่ามีแต่ใหม่ว่าสั่น ป่าอยู่น้ำไม้แหละป่ามอยู่น้ำไม้แหละ <laughs> พี่น้อง มันว่าไม่หลายขนาดครับผมแต่ว่าป่าก็จะอยู่น้ำไม้นี่แหละครับผมเมื่อกี้กระโดดออกไปอีกแล้ว
โอ้ยก็จึงสั่นห้าวขึ้นมารถหัวหน้า ยังไปปลดหัวมันอยู่ในหัน
<laughs>
อ้าวก็รถปลดตะโขกรถ
มันอย่างน้อยทั้งหลังระวังนะเฮา
นี่หอนหมูปลาเลยครับอยู่หมูปลาหิมพานต์เนี่ย
<laughs> งานเขา
หมูปลาก็มีเด้หัวหน้าระวังได้ ไปตับดากเลย
<laughs> โอ้งามใหม่ครับผม ปลามเรียกกระโดดออกได้ครับ ได้ล่ะ มีบ่เหลือบ่เหลืออยู่ครับผม พี่น้องเหลืออยู่ครับผมโอ้ยไม่อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ <laughs> ลบงุ่มงุ่มมุ่ม้
โอ ยขอนใหญ่ครับ
โอ้
โอ้ย
จังเลยครับ
ปวดแท้นอ
ปวดปวดครับผมปวดโอ้ยเอาบาดนี่เพิ่นยากครับผม ให้เพิ่นปวดไปยากยากครับ
ลากขึ้นมาเลย
ลากมาอีกแล้วครับ ลากเขามาฟังอีกแล้วครับผม กำลังลากเขามาฟังอีกหัวขึ้นลากเร็วเถอะ โอ้ปลานิ่นครับผมพี่น้อง นี่เป็นปลานิ่นครับปลานิ่นปลาตะเพียนพี่น้อง
ปลาปีศาจกับบาด
เอาสอบมาใส่ฝัน
นี่ครับเป็นปลานิ่นปลาตะเพียนครับผมงวดนี้
ไหมกระสอบเป้า
เบิ่งเอาครับผมโอ้ยมันมานครับมันมานไปเรื่อยๆครับเจ็บไปเรื่อยๆ ยินแต่เสียงครับ ยินแต่เสียงเสี้ยนกึมครับผม มีหยังถึก มีหยังถึก สองสามหางอยู่ครับพี่น้องปลานิ่นครับปลาจีนครับของเซียนกึม เอามันหมานครับไปเรื่อยๆครับผม เพิ่นก็เก็บไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ บาดถึกหน่อยก็สองสามหางครับบาดถึกหลายก็อายะอายะให้ยากอยู่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งฟังท่านหน่อยครับเพิ่นกำลังจะเด้งขึ้นครับผม แล้ว ไหนนี่ดีแล้วครับผม หนึ่งหางสอง สองหางสามหาง สามหางครับผม บึก บึกบ่ใหญ่ปานใดครับประมาณ2 โล 3 โลได้บ่
3 โลได้ครับ
3 โลครับผมพี่น้องบึก ปลาจีนมื้อนี้ก็อยู่ประมาณ2 โล2 โลกว่าครับ รอตุ่มฟังครับผม พี่น้องรอช็อตเด็ดจากตุ่มฟัง พี่น้องอยู่ตั้งผุนคุ้มฟังครับอยู่นี่ก็คุ้มต่อไม่ครับผม เขาจะไปทางใดดี เขาเจ้าเป็นอีหยังข้างผุนครับผม ทั้งนี้เพิ่นกำลังจะอุ้มไม่ขึ้นครับ <laughs> บวกป่าครับผมเอา อุ้มขึ้นมึงดูโอ้ยป่านิ่นครับผมอ้ายะ อยู่ใกล้ๆนี่เองครับเมื่อกี้ข้าทายเสี้ยนกึมครับผม เลยว่าได้มาติดตามทั้งเพิ่นครับผม โอ้โทษที่โทษที่ อยู่ทั้งนั้นถืออีกครับผมพี่น้องมีป่ายังโอ้ดิ้นดิ้นตามตามดิ้นตามตามอีกแล้ว สองหาง สามหางครับ ป่าจีนแม่นบ่หรือบึกครับผม เอา ปวด ได้แล้วครับปวดครับผม ทั้งนี้เกิดยังขึ้นครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ้งเถอะเบิ้งครับ เพิ่นกำลัง ไล่เอาตุ่มฟังหรือว่าเฮ็ดหยังครับผม กำลังขนไม้ออกอยู่นี่ครับ ว่าเอาเหาะกับว่าในแม่นปานใดครับผมพี่น้อง ยังครับผมยังว่านี่เอา กำลังงัดไม้ออกอยู่ครับ รอติดตามครับผมเหมือนกำลังจัดสถานที่ อ่ะ หม่องนี้บ่เคยวานจักเทียครับผม พี่น้อง
อันวานเฮียน
บ่เคยวานจักเทียหม่องนี้ครับหัวกะจิวานใจนี่ครับผมโอ้โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องโอ้ โอ้ โอ้ย หม่องนี้บ่ได้วานจักเทียครับเพิ่นหัวก็มาวานเด้อหม่องนี้ มันนิ่งๆครับผมเอา ไป เป็นน้ำข้นห้าวบ่โอ้ย เป็นน้ำข้นห้าวครับที่ได้ปลานี่เอ๊ะว่าไปครับผม <laughs> บ่คือบ่ แม่นบ่ ปลาก็อยู่น้ำไม้ละปลานั่น ขึ้นไป คือบ่คือก็ดึงขึ้นโซ่ รอครับเนยขึ้นมาละหนึ่ง ปลานิ่นข้างล่างปลานิ่นมันบ่ พี่น้องข้างล่างเป็นปลานิ่นครับผม ปลาจีนได้ตัวหนึ่งหางครับ ว่าบ่คือบ่คือก็ได้อยู่ เดี๋ยวล่อครับล่อเพิ่นเอายอทางหลังครับผมพี่น้อง เดี๋ยวทางไหนอีกทางไหนอีกทางไหนอีกครับ เป็นอย่างนอกบ้านพี่น้องแห่เจ้าวานไว้บ่นั่นน่ะ <laughs> พี่น้อง เอาสิไปใส่ครับ สิไปใส่ครับผม โอ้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 เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นครับผม เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น <laughs> อย่าเด้อบ่เอาบ่เอา <laughs> มา มื้อนี้แถมหมูตัวหนึ่งครับผม จัดไป ไปแล้วพุ่น นี่ เดี๋ยว เสร็จจากหว่านแหครับเพิ่นแถมหมูตัวหนึ่งครับผม <laughs>